ยัง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี่ว่าอะไรแล้ว
ยังไม่ได้กด กูรอมึงเข้าเกมก่อนแล้วค่อยรอ
เนี่ย เนี่ยพอเธอไอ้ดาเปิดเลยได้กันเลยนะเธอก็ได้นะตาดาเตอกันเรียเตอร์สอง
chapter 1เนี่ย มึงเล่น
ไม่ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงร้องเพลงอะไรวะเนี่ย เห็นยัง
ไปดีไปดีเข้ามาเข้ามาเข้ามา
รอก่อน มาดิ
แม่งออกไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยเขาออกไม่ได้ เคกูอยากตายกู reset แฮ่ไม่ได้แดกกูหรอก
เอาสัตว์ reset ได้ก็ไม่บอกกูเฮ้ยเข้าดิ
ถามไปเยอะแม็กไม่ได้ เนี่ยพอเธอไอ้ดาปูเลยไอ้กันเลยนะเธอก็นาตาเนี่ยห้องเนี้ยมันมีสี่ห้าคนอ่ะ
ต้องสามเท่านั้นเหรอวะ มึงกระโดดเรียกดิ มากันครับมากัน พ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมา
เนี่ยเนี่ยพอเธอไอ้ดาปูเลยกากันเลยนะเธอก็นาตาดาเตโนนะเธอก็นานะเธอก็โคนาตาเข้าเลยเข้าเลยมันมีคนโดดหรอก
ขอแนะนำ เฉาก๊วยชาวกังลาว
เนี่ยเข้ามานี่เนี่ยเนี่ยพอเธอให้ดาปูเลยได้กันเลยนะเธอก็โคนาตาเอ้ยมีคนเล่นด้วยก็เล่นสองคนแม่ง เนี่ยเนี่ยพอเธอให้ดาปูเลยได้กันเลยนะเธอก็โคนาตา
เออ กด
นาเตนาเต
กูกดไลค์นานแล้ว
ก็นาเดเธอก็โคนาตาเอ้ยไอ้เหี้ยกดไลค์แล้วเหรอไอ้ดี เอ้ยเหลี่ยมโกไอ้เหี้ย
เรื่องควาย
กูจำได้ตามเดินมาเดินมา เนี่ยเนี่ยพอเธอให้ด่าปู
แล้วนึงเปิดไฟก่อน
<laughs> ขวยไหลแล้วไม่บอกไอ้เหี้ย
เออกูบอกไปแล้วมันก็ยังจะร้องต่ออีกนะเกมมันเล็กอ่ะ
ก็บอกกูยังไม่ไหลไอ้เหี้ย เปิดไฟด้วยไอ้สัตว์น้ำมืดมันก็ตีมอีก ตามมา
ปล่อยไปปล่อยเลย น้องมีปัญหาแล้วแม่ง โอ้ยรำคาญว่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจเหมือนเดิมไอ้เหี้ยไม่ต่างจากเดิมเลยถึงเคยเล่นมาแล้วก็ตกใจเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
จำได้แล้ว
ไปไปกูจำทางได้ออฟก็ตามมาวิ่งตรงมาเลย
ไอ้กั๊ก
What มึงตายเหรอ
ไม่
อุ้ยเหี้ยตกใจนะ
จะหลอก
มึงตายเหรอ เฮ้ยตรงไว้ อิว is so good
มันไม่มีอันนี้ให้ด้วยวะ แต่แรกชิวๆทำไมอ่ะกลัว เฮ้ยมันจะบังทำไมวะ
กุญแจ
เจอแล้ว
กุญแจรับแขกห้องล่าง
เอาไปขายหัวพ่อ
มายังวะยังไม่ใกล้ บอกอะไรเพื่อน มีคนพูดมากเลยไอ้ขี้เกียจต่อกับมันวะนี่ละนี่นั่นอะไรแค่นั้น ไม่กล้านำมันสิโง่
มาเลยควายกูไปแล้ว เฮ้ยมันไล่กู
เพื่อนเพื่อนแล้วก็โดน เออแล้วกูมึงล่อไปล่อไปแล้วกูไขกุญแจให้ ไขดิเฮ้ยไข
ตามมาไหมวะ
ไข เคไขแล้วไขแล้วไขแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
เปิดรอบเปิดรอบไปตรงมาที่เดิมเลยไปที่เดิมเลย เชี่ยตรงขึ้นไปอ่ะ
มึงวิ่งมาหากูก่อนได้ปะ
ที่เดิมอ่ะตรงขึ้นไปอ่ะ มันอยู่หลังกูเนี่ยไอ้เหี้ย อู้อู้อู้
มันมาแล้วอู้กะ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 
อู้อู้ เชี่ยโคตรเกี่ยวหลังอ่ะเราเพื่อนมาเราเพื่อนมาเราเพื่อนมา มานี่ไปไหนอ่ะ
กูแล้ว
เราขึ้นมาก่อน เออ
เออ วันนี้เข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เฮ้ยเพื่อนกูมายังวะ
ยังมาค่อยรอมันอ่ะ บอกมันอยู่ด้านนอก โอ้ยแม่ง
มาแล้วเพื่อน มาเร็วมาเร็ว โอ้ยผีคอยาวโง่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินไปเดินไปชิวๆเลย เอาไอ้กากไม่วิ่งมา
บอกว่าอยู่ข้างนอกอ่ะ มันมีอีกคนนึง
เหรอ
เออก็มันบอกมันอยู่ข้างนอก
มึงอย่าจอบักอีกนะ ขี้เกียจรอไอ้เหี้ย จอบักนี่ what the fuck เลยอะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมันมองหน้ากู
ทิ้งแม่งดีปะเนี่ย
<laughs> กลัว
เฮ้ยคิดจะไปรับโอ้เพื่อจะไปรับไอ้เหี้ยท้ายก็เดินกลับมา
ครับ <laughs>
ไปรับไปกูไปรับมันเอง
ไปแล้วเหรอ โอเคโอเค
รับมันก็ไปรับมันก่อนไปรับเพื่อนก่อน
แล้วไปแล้วมาเล่น
ฮะ
<laughs> หรืออาจจะไม่ได้เล่น กูไลฟ์ไปกี่วิวะ ครับ โอเค